สวัสดีครับช่องชอบสะสมก็ขอสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องส่องพระเหมือนเดิมนะครับ เป็นหลวงพ่อสง่ารุ่นแรกนะครับ ก็อันนี้ก็ ส่งมาจากคุณขนมตังเมนะครับ กล่องซีลเหมือนเดิมนะครับเขาให้ กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุโดยไม่ตัดต่อเพื่อเป็นหลักฐานในกรณีเคลมสินค้านะครับ ก็จัดไปนะครับ แกะกล่องดูพระไปด้วยนะครับ ได้ลงช่องไปด้วยครับ แล้วก็ซีลมาอย่างดีนะครับ ซีลอย่างดีนะครับ สงสัยเป็น ศูนย์จองมืออาชีพแล้วแพ็คกิ้งสุดยอดมาก สวยงาม อันนี้ก็ เป็นหลวงพ่อสง่ารุ่นแรกนะครับ ก็ผมใช้ชื่อเฟซนี่ผมจองนะครับ ก็เป็นรายการสิบสองนะครับ เนื้อทองแดงร่มดำหน้ากากทองฝาบาท ลุ้น ห่วงทองคำสิบห้าเหรียญลุ้นตอก เก้ารอบเก้าสิบเก้าเหรียญลุ้นหน้ากาก เงินเก้าสิบเก้าเหรียญ ต่อโค้ดอี กรอบนะครับ ก็จัดสร้าง สองพันสองร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะครับ หลวงพ่อสง่ารุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสง่ารุ่นแรกนะครับ วัดเขาไม้แดงนะครับ เป็นอาจารย์ของ เป็นอาจารย์ของพิตินะครับพิติสอง ร้อยสี่สิบสี่ล้านสมัยนั้นครับ เมื่อปี หกห้าหรือว่าหกหกนี่แหละ จำไม่ผิดนะครับ ที่ถูกลอตเตอรี่หนักๆหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านถูกทั้งอยู่กองสลากพลัดทั้งอยู่ในเป๋าตังดิจิตอลนะครับ ก็แกเป็นศิษย์วัดนี้แหละครับ วัดเขาไม้แดงนะครับ เราก็ลุ้นนะครับเขาบอกว่า ลุ้นห่วงทองคำลุ้นเก้ารอบ ลุ้นหน้ากากเงินครับลุ้นเลขสวยครับ จะโดนอะไรนะครับ ว้าบ ดูหลังก่อนเลยครับ ร่มดำนะครับ มีกินไม่รู้สิ้นนะครับวัดเขาไม้แดงนะครับ ก็เปิดออกฟ้าบ ได้นาค ก็ได้ทองฝาบาทปกตินะครับ ไม่ค่อยเห็นครับ ซูมหน่อยนึงครับ อ๋อซูมมาหน่อยหนึ่ง ก็เป็นพศสองห้าหกหกนะครับ รุ่นแรกนะครับข้างบน ข้างๆก็จะมี ยันนะครับ อายุ ห้าสิบแปดปีนะครับ หลวงพ่อสง่าครับ เลขโค้ดก็ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ ก็ได้ ไม่ได้อันนั้นเท่าไหร่ครับ ไม่ได้ตามที่ลุ้นครับ ก็ได้เนื้อธรรมดาไปครับ เลขธรรมดาไปครับ ก็ไม่เป็นไรครับ สวยเหมือนเดิมครับ ก็กล่องต่อไปเลยนะครับ ก็ส่งจากคุณ ศูนย์จองปุ๊แสงจันทร์นะครับ สมุทรปราการนะครับ ก็เป็นรายการเดียวกันครับ ผมจองได้สี่เหรียญนะครับ จอง จองทันสี่เหรียญนะครับ รายการสิบสองนะครับ ในรายการสิบสองเหมือนกันครับ ลุ้น จะได้เลขสวยๆเหมือนเขาไหม การสิบสองครับ ห่วงทองคำสิบห้าเหรียญ ไม่มีหน้าทองคำมีแต่หน้าเงิน เอาหน้าเงินก็เอา เลขตองเลขเรียงเลขสวยก็ได้ครับชั่วโมงนี้ เป็นรายการสิบสองเหมือนกันนะครับ ก็ ทุกวันนี้ก็ดีนะครับ ซีน กล่องให้คนจองได้ลุ้นเลขลุ้นเนื้อสวยครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ศูนย์จองเก็บเรียบครับ ฟ้าบ ก็ได้ทองหน้าทองฝาบาทเหมือนกันนะครับ ได้เลขสวยไหมอ้าวเรียงไหม สามสองเก้านะครับ ก็ยังไม่ เลขยังไม่สวยเท่าไหร่ครับ ได้เลขสามหลักครับ สามสองเก้านะครับ รายการ สิบสองนะครับ ทองแดง <coughs> ร่มดำหน้ากากทองฝาบาทเหมือนเดิมนะครับ ก็ จัดไปเรื่อยๆจัดไปอีกเหรียญนะครับ นี่ครับ อีกกล่องนะครับ อันนี้ก็ส่งจาก คุณอะไรนะ คุณประสิทธิ์ทแวน สารกิจนะครับ อ่านไม่ถูกก็ขออภัยนะครับ ก็ แพ็คมาอย่างดีเหมือนกันครับ เป็นรายการสิบสองเหมือนเดิมครับ ได้มาสี่เหรียญครับ ลุ้นห่วงทองคำ ลุ้นเก้ารอบยี่สิบเก้าเหรียญพอลุ้นเก้ารอบเก้าสิบเก้าเหรียญ ลุ้นหน้ากากเงินเก้าสิบเก้าเหรียญ ต้องโดนบ้างหรอวะสี่เหรียญเนี่ย เงินเงินเงินฟาบฟาบอ่ายังหน้าทองเหมือนเดิมครับ นี่เลขสี่หลักเลย ดวงไม่ค่อยดีครับ <coughs> หลวงพ่อสง่ารุ่นแรกนะครับอันนี้เลข หนึ่งสี่ ห้าแปด <coughs> หนึ่งสี่ห้าแปด ก็สวยคมนะครับราคากำลังวิ่งนะครับ เจ็ดแปดร้อยอัพนะครับลูกศิษย์ลูกหาแกก็เยอะนะครับ เจิมมือเจิมที่ดินนะครับขายที่ดิน พระแม่โพธิ์ศกนะครับใครที่ขายที่ดินไม่ค่อยออกนะครับค้าขายไม่ค่อยดีครับ ก็เอามาให้ท่านเจิมครับเจิมมือเจิมที่ดินได้นะครับ เจิมโฉนดที่ดิน ก็อันนี้ก็ส่งมาจากวรวุฒิ ศรีเวียงจันทร์นะเนี่ยวรวุฒิ คุณวรวุฒิศรีเวียงจันทร์อ่านไม่ถูกก็ขออภัยนะครับ ช่วงต้นคลิปได้ยินเสียงลูกร้องก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ลูกเป็นไข้กำลังงอแง อันนี้แพ็คมา สูตรไหนวะเนี่ย เป็นสีเลยเว้ย อันนี้ไม่ใช่ ก็ห่อไม้เฉย เป็นรายการสิบสองเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ขอให้ได้ขอให้โดนเหรียญสุดท้ายแล้ว ตัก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  มีกินไม่รู้สิ้นนะครับ มีอันไหนห่วงทองคำบ้างไหมเนี่ย อันนี้ก็ห่วงเหมือนเดิม ลืมดูห่วงไปเลย ห่วงทองคำนะครับ รายการสิบสองนะครับ ห่วงทองคำสิบห้าเหรียญต่อ เก้ารอบ เก้าสิบเก้าเหรียญ หน้ากากเงิน เก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ ต่อโค้ดอีกรอบอีก ไม่โดนสักอันเลย อันนี้ อันนี้ เงิน เงิน อ้าว ทองฝาบาทเหมือนเดิมนะครับ เลขโค้ดสามตัวเหมือนเดิมครับ โอ้ย ดวง ดวงไม่ค่อยดีเลยครับ โอเค พระสวย ไม่ได้ ไม่ได้เลขหลักนะครับ อันนี้ได้เลขอะไร สองหนึ่งห้าหรือเปล่า เลขสองหนึ่งห้าหรือเปล่าครับ อ่า สองหนึ่งห้าครับ พ่อสง่ารุ่นแรกนะครับ ชอบก็ เข้ามาเก็บสะสมได้นะครับ ในกลุ่มหลวงพ่อสง่านะครับ หรือว่าจะเม้นใต้คลิปไว้ก็ได้นะครับ เม้นใต้คลิปไว้ก็ได้นะครับ ผมก็ ปล่อยให้เช่าบูชานะครับ ก็ ราคาก็ ราคาณตอนนี้นะครับ เดือน มีนานะครับ ก็หลักพันนะครับ หลักพันอยู่ ใครมาเห็นคลิปหลังจากนี้ ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าอาจจะมีหลักหมื่นหลักแสน ก็ว่าได้นะครับ ก็ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็เข้ามาเช่าหาบูชาก็ได้นะครับสำหรับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวจะหาพระมาแกะให้ดูเรื่อยๆนะครับ พระใหม่ ทันพระใหม่แล้วก็เก็บพระใหม่นะครับ พระใหม่น่าสะสมอีกรุ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ